สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ แบ่งปันอีกแล้วเนาะ เป็นชุดเซต EP ที่ 144 หรือนะคะ หรือ 144 เนาะ 1 เซตจะมี 4 กระถางนะคะ ราคา 320 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ใน 1 เซตก็จะมีไม้กระถาง 5.5 หรือ 6 ให้ 1 กระถางนะคะ เป็นไซส์เอาไปตั้งแม่เนาะ อีก 3 กระถางจะเป็นไม้กระถาง 4 นิ้วนะคะ ใน 1 เซตก็จะมีทั้งไม้ป้ายไม้ด่างไม้กระสีนะคะ คะกันไปเนาะ ปูลงคลิปวันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เรามาดูเซตที่ 1 กันนะคะ เซตที่ 1 นะคะ จะเป็นอาจารย์คงนะคะ อาจารย์คงอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ นี่ ป้ายสวยๆลึกๆสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อาจารย์คง ใบนี้ถ้าวันส่งถ้าเขาเฉาปูดึงออกให้เนาะ กระถางที่ 2 จะเป็นพัทยานะคะ พัทยาจะเป็นไม้ใบกลมสีหวานๆสีชมพูเนาะ นี่นะคะ แล้วก็จุดตรงกลางจะเป็นสีแดงนะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นชินบัญชรนะคะ ไม้เก่านะคะ ยิ่งโตยิ่งกัดหน้าสวยนะคะ กัดพื้นออกมาก็จะเป็นสีชมพูสวยนะคะ มี 3 ต้นในกระถางเอาไปจุกๆเลยเนาะ เอาไปอัพขึ้นกระถางใหญ่ ทำเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ จะสวยมากดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ชินบัญชร กระถางที่ 4 จะเป็นม่านชมพูนะคะ ม่านชมพูมี 2 ต้นในกระถางนะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยเหมือนกันเนาะ นี่นะคะ ม่านชมพูกระถางที่ 4 นะคะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ ดูไว้สักเซต2เซตนะคะ จะได้ไม่ต้องไปย้อนดูคลิปใหม่นะคะ เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 กระถางที่ 1 จะเป็นเทพโสธร จะเป็นบอนกาบนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ นี่นะคะ ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลย เป็นบอนกาบสีหวานๆนะคะ ชมพูอ่อนๆเนาะ แต่ว่ากระดูกเขาจะเข้มนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะเป็นเทพราชา เทพราชาก็เป็นบอนกาบนะคะ นี่นะคะ เทพราชาก็เป็นบอนกาบเนาะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นชายชนนะคะ ชายชนมี 2 ต้นนะคะ ป้ายต้นหนึ่งให้ป้ายต้นหนึ่งเนาะ แต่ว่าผ่าจากแม่เดียวกันแน่นอนนะคะ นี่เพื่อใบหลังๆมาเขาจะเปิดป้ายนะคะ นี่ป้ายลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ชายชน กระถางที่ 4 จะเป็นไทยวิจิตรนะคะ ไทยวิจิตรก็เป็นบอนด่างนะคะ ด่างออกขาวออกเหลืองนะคะ มี 2 ต้นในกระถางเนาะ ไทยวิจิตรนะคะ เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 เซตต่อไปนะคะ จะเป็นเซตที่ 3 เนาะ เซตที่ 3 กระถางที่ 1 ก็เป็นเทพโสธรนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เหมือนกันเนาะ นี่นะคะ เทพโสธรกระถางที่ 1 กระถางที่2ก็เป็นบอนกาบนะคะ จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะ นี่นะคะ พระโมคคัลลานะ ไซส์ก็สามารถอัพขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยเหมือนกันนะคะ กระถางที่2กระถางที่3ก็เป็นชายชนนะคะ ป้ายลึกๆแบบนี้เลยนี่หลอดใหม่นี่คือแป๊ดเลยนะคะ ยิ่งออกมาเรื่อยๆก็จะยิ่งป้ายสวยนะคะ นี่กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นจังหวัดพัทลุง ไซส์นี้ก็อัพกระถางใหญ่ได้แล้วเหมือนกันนะคะ เป็นไม้ทรงเตี้ยเนาะใบแข็งก้านแข็งนะคะ จังหวัดพัทลุงเนาะ เซตที่3นะคะ เซตที่3เซตต่อไปนะคะ เป็นเซตที่4นะคะ กระถางที่1จะเป็น เพชรมณฑลคุ้มๆเลยมี2ต้นในกระถางนะคะ หน้าเริ่มกัดมาแล้วเนาะทั้ง2ต้นเลยนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ สวยมาก นี่นะคะ เพชรมณฑลกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ ก็จะด่างทุกใบแบบนี้เนาะนี่นะคะ นี่ ไซส์ก็โตสามารถ up size ได้แล้วเหมือนกันนะคะ กระถางที่2กระถางที่3ปีมะโรงนะคะ สีหวานๆแบบนี้เลย ใครเกิดปีมะโรงนะคะ นี่ กระถางที่3นะคะ กระถางที่4จะเป็นรัตนสินนะคะนี่ ป้ายโหดๆแบบนี้เลย ไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ รัตนสินนะคะ เซตที่4นะคะ เซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะ กระถางที่1จะเป็น นี่นะคะ ฟอร์มกอเทวกรรมรังรักนะคะ เม็ดแดงมาเต็มแล้วนะคะ แล้วก็ด่างแบบนี้เลย นี่นะคะ ด่างทุกใบ อยู่ในกระถาง 5.5 มี ประมาณ3ต้นเลยนะคะ ฟอร์มกอเลยสามารถอัพขึ้นกระถาง10ยกกอได้เลยนะคะ เทวกรรมรังรัก กระถางที่2จะเป็นพันดาวนะคะ เม็ดดาวเริ่มมานิดๆนะคะ นี่สักพักก็จะมาเรื่อยๆนะคะ พันดาวกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นณเมืองนนแผงนะคะ ใบใหม่ก็ด่างแน่นอนนะคะนี่ ก็จะด่างทุกใบแบบนี้นะคะ ดูต้นแม่ได้เลยเนาะณเมืองนนแผง กระถางที่4จะเป็น หงส์ดารุณนะคะ ตัวนี้ก็ความสวยมา ก็จะเริ่มมาตอนโตนะคะ เริ่มโตเริ่มกัดเม็ดออกมาเนาะนี่นะคะ หงส์ดารุณ เซตที่5นะคะ เซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะ กระถางที่1จะเป็น เอกวาดอร์นะคะนี่ ไม้ออกกัดพื้นม่วงนะคะ ตัวนี้นะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เนาะเอกวาดอร์นะคะ นี่นะคะ กระถางที่2จะเป็นราหูล้อมเพชรนะคะ ตัวนี้ก็ ชอบแดดนะคะ ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ ราคาก็ยัง เป็นไม้ราคาดีอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะราหูล้อมเพชรนะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้ กระถางที่3จะเป็นนางรากสดนะคะ ป้ายแบบนี้เลย มี3ใบนะคะนี่นางรากสดเทวี กระถางที่4จะเป็นม่านชมพูนะคะ ม่านชมพูมี2ต้นในกระถางนะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ ม่านชมพูนะคะ เซตที่6นะคะ เซตที่6เซตต่อไปนะคะ เซตต่อไปเป็นเซตที่7นะคะ กระถางที่1จะเป็นทุ่งรัตนานะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ มี3ใบนะคะ จะเป็นไม้เหลืองนะคะ ไม้เหลือง สำหรับปูก็ไม้เหลืองก็จะสวยนะคะ ปูยังอยาก ได้ฝักได้เมล็ดเขามาไว้ผสมเลยนะคะ ไม้เหลืองนะคะ จะสวยนะคะนี่ แต่จะไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่นะคะ ไม้เหลืองเนาะ กระถางที่1กระถางที่2ก็เป็นไม้เหลืองเป็นบอนกาบอีก1ตัวนะคะ ที่ราคากำลังดีอยู่เลยนะคะจตุระเทพนะคะ บอนกาบเนาะ ยิ่งโตกระดูกก็จะชัดเป็นสีแดงเข้มขึ้นเลยนะคะ นี่จตุรเทพ กระถางที่3เจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้ว เป็นไม้ด่างใบกลมที่สวยนะคะ ตอนนี้คนก็ยังชอบกันเยอะอยู่เลยนะคะ เจ้าปอแก้วเนาะ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่สะสมเนาะ ชอบเก็บไว้เลี้ยงเป็นตู้นะคะ กระถางที่4จะเป็นราชาวดีตัวนี้ก็ไม้ด่างใบกลมเหมือนกันนะคะ บางหน้าก็จะคล้ายกับเจ้าปอแก้วเลยนะคะ นี่ ราชาวดีเซตที่7นะคะ เซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะ กระถางที่1นี่ คุณหญิงทองม้วนนะคะ ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆใบเขาก็จะม้วนมาเรื่อยๆนะคะ สีหวานๆอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ คุณหญิงทองม้วนนะคะ กระถางที่1กระถางที่2บอนกาบนะคะ จะเป็นพรสวงนะคะ พรสวงบอนกาบเนาะ นี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นหงส์ดารุณนะคะ ก็จะเริ่มสวยตอนโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ หงส์ดารุณตัวขายดีเหมือนกันนะคะ ใครยังไม่มีเนาะ หรือมีแล้วอยากเอาไปปลูกหลายๆต้นนะคะ นี่ หงส์ดารุณกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ทรงสูงเนาะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ เซตที่8นะคะ เซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะ กระถางที่1ก็เป็นคุณหญิงทองม้วนนะคะนี่ หวานๆอย่างนี้เลยเนาะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ คุณหญิงทองม้วนนะคะ กระถางที่1กระถางที่2หงส์ดารุณนะคะ นี่ ต้นแม่คือสวยมากนะคะ หงส์ดารุณ กระถางที่3จะเป็นหนุ่มเมืองกรุง ตัวนี้จะเป็นไม้ทรงเตี้ยนะคะ เป็นไม้ด่างขาวด่างเหลืองเนาะ หนุ่มเมืองกรุงนะคะ มี2ต้นในกระถาง กระถางที่ 4 จะเป็นทิพวารีมี2ต้นในกระถางผ่าจากดารานพรัตน์นะคะ ทิพวารีเนาะ นี่นะคะ เอาไปปลูกไว้สวยๆนะคะ เซตที่ 9 นะคะ เซตที่ 9 เซตต่อไปเซตที่ 10 นะคะ กระถางที่ 1 จะเป็น เพชรบ้านปทุม นี่นะคะ เวลาโดนแดด นี่ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย ป้ายสวยๆ ป้ายลึกๆอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ เพชรบ้านปทุมกระถางที่ 1 คุ้มมากๆเนาะ กระถางที่ 2 จะเป็นณเมืองนนแผงนะคะ แต่ว่าปักป้ายผิดเนาะ มี2ต้นในกระถางนะคะ ด่างทั้ง2ต้นนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยเนาะ นี่นะคะณเมืองนนแผงกระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นโจโฉนะคะ บอนเก่าเนาะ มี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ หน้าเริ่มมาแล้วนะคะ โจโฉนะคะ มี2ต้นในกระถาง สามารถ up size กระถางปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ กระถางที่ 4 ก็เป็นไม้เก่านะคะ องคุลิมานนะคะ หน้าเข้มๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ใบแข็งก้านแข็งนะคะ เซตที่ 10 นะคะ เซตที่ 10 ใช่ เซตที่ 10 นะคะ เซตต่อไปเซตที่ 11 จะเป็นเซตตับจังหวัดนะคะ กระถางที่ 1 จะเป็นจังหวัดพัทลุงนะคะเนี่ยมี2ต้นในกระถางอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ คุ้มๆเลย นี่นะคะ2ต้นในกระถาง กระถางที่ 2 จังหวัดชลบุรีก็2ต้นในกระถางนะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ เหมือนต้นนี้เลยนะคะ เอาไป up size up กระถาง กระถางที่ 3 จะเป็นศรีสะเกษก็มี2ต้นในกระถางนะคะ 2ต้นในกระถางปลูกเป็นฟอร์มกอตั้งข้างกันเลย กระถางที่ 4 จะเป็นขอนแก่นตัวนี้จะมี1ต้นในกระถางแต่ว่าไซส์โตแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ชอบแดดเนาะ เอาไปได้แดดเดี๋ยวก็จะกัดเป็นสีแดงขึ้นมา นี่นะคะ ไซส์โตมาก เซตที่ 11 นะคะ เซตที่ 11 เซตต่อไปเซตที่ 12 นะคะ ต้นเขาสูงมาก ต้นใหญ่ต้นโตแล้วนะคะ สามารถ up size ขึ้น กระถาง 12 เลย นี่นะคะ เป็นโฉมปราณปูต้องเอาไม้พยุงเขาไว้เนาะ เพราะว่า มันสูงแล้วมันมาอันนี้ออกอะ่ะ พอ ไปถึงลูกค้าก็ หาไม้ค้ำพยุงเขาไว้ด้วยนะคะ นี่แต่สวยมากนะคะ โฉมปราณอยู่ในกระถาง 6 นิ้วเลย นี่นะคะ ก็อีกสักอาทิตย์นึงก็สามารถ up size ขึ้นกระถางใหญ่ได้เลย นี่นะคะ แต่ว่าหาไม้ค้ำพยุงเขาไว้เนาะนี่นะคะ เป็นบอนเก่านะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 จะได้ปีกมานะคะ ไม้ใหม่ของสวนไปด้วยนะคะขายไวขายได้นะคะ เซตนี้เนาะ นี่นะคะ ปีกมารเป็นไม้ใบหอกนะคะ เป็นไม้ ใหม่ของสวนเราเอง กระถางที่ 3 จะเป็นเหล้าปี่นะคะเหล้าปี่ นี่นะคะ ก็บอนเก่าหน้าเก็บเนาะเหล้าปี่นะคะ กระถางที่ 4 จะเป็น ง้าวกวนอูมี 2 ต้นในกระถางนะคะ ตัวนี้ก็บอนเก่านะคะ นี่ปลูกเป็นฟอร์มกอ ใบยิ่งโตก็จะยิ่งสวยนะคะ จะกัดสีแดงขึ้นมาเข้มๆนะคะ ง้าวกวนอู เซตที่ 12 นะคะ เซตที่ 12 เซตต่อไปเซต ที่ 13 เนาะเป็นเซตพิเศษแล้วกันเนาะ13 จะเป็นไม้กระถาง 5.5 ทั้ง 3 กระถางนะคะ แต่ว่าจะเป็นลูกไม้เมล็ดเนาะ เซตที่ 13 นี้ปูให้ที่ 350 บาทนะคะ รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางเนาะเพิ่มมา 30 บาทนะคะ ก็จะได้ลูกไม้เมล็ดเป็นไซส์ตั้งแม่ไปทั้ง 3 กระถางนี้นะคะ กระถางที่ 1 แม่จะเป็น พรณพันธ์พ่อเป็นลูกไม้ด่าง จะเป็นบอนกาบสีเข้มๆอย่างนี้เลยนะคะ ช่วงนี้บอนกาบมาแรงนะคะ บอนกาบใบหอกใบไผ่นะคะ ช่วงนี้เนาะ นี่นะคะ สามารถเอาไป ดูฟอร์ม เริ่มสวยขึ้นมาอาจจะอยากมีไม้เป็นของตัวเองนะคะ สามารถขอจดได้เลยนะคะ มีพ่อแม่ให้เนาะกระถางที่ 1 กระถางที่ 2 ก็กาบนะคะ แม่จะเป็นพรณพันธ์พ่อเป็นม่านชมพูนะคะ นี่ก็จะด่างเปรอะมาแบบนี้นี่นะคะ เป็น มีเมล็ดก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเหมือนกันนะคะนี่บอนกาบเนาะกระถางที่ 2 กระถางที่ 3 แม่จะเป็นเทราปตีพ่อเป็นม่านชมพู สีหวานๆ ทรงใบจะคล้ายกับ ปีมะโรงเลยนะคะ สีก็คล้ายแต่ว่าอันนี้กระดูกจะชัดกว่า แต่ว่าสวยเหมือนกันสวยมาก นี่นะคะ เป็นบอนกาบทั้ง 3 กระถางนะคะ ใครไวใครได้นะคะ แต่สำหรับใครที่พลาดก็เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่า ลูกไม้เมล็ดตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเนาะ กำลังเร่งปลูกเร่งเพาะอยู่เลยตอนนี้นะคะ ถ้ามีมาอีกก็คือก็เพิ่งเริ่มโตนะคะ เซตที่ 13 350 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ คุ้มๆเลย สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณ 13 เซตเนาะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ